ไพรวัลย์กลับบ้านไม่แคร์คนเลิกติดตามเตรียมกลับไปทำนาที่บ้านนอกค่ะก็ต้องบอกว่าวันนี้จะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของพิธีกรสาวสวยที่ออกมาโพสต์ข้อความถึงคนดังในโลกออนไลน์กระแสความแรงนั้นทำเอาหลายคนตะลึงและก็ต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าติดตามมากๆค่ะวันนี้จะพาท่านไปติดตามเรื่องราวของสาวคนนี้กันเธอชื่อว่าไดไดอาน่าเรียกได้ว่าเจ้าตัวก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ยังคงดูแลตัวเองดีอย่างเสมอมาแล้วค่ะก่อนหน้าเจ้าตัวเองก็มีผลงานอย่างมากมายทุกท่านได้ติดตามกันแต่กับล่าสุดนี้นะคะที่มีกระแสค่ะก็ต้องบอกว่ามารับบทบาทในการเป็นพิธีกรนะคะอย่างที่เราเห็นข้างต้นล่าสุดสาวไดออกมาโพสต์สวนกระแสดราม่าหลังเธอมีโอกาสในการเป็นพิธีกร ซึ่งในครั้งนี้นะคะเจ้าตัวเองมีโอกาสร่วมพูดคุยกับทิดไพรวัลย์ในรายการนินทาประเทศไทยค่ะที่เกิดดราม่าอย่างมากมายจนหนุ่มไพรวัลย์เองเนี่ยต้องออกจากรายการทั้งนี้ไพรวัลย์ออกไปสาวไดก็ยังพูดต่อด้วยว่าความเศร้านะคะหนุ่มไพรวัลย์นั้นมีมุมน่ารักที่เชื่อว่าถ้าเขาแสดงออกมาทุกคนจะรักเขาแน่นอนแต่เธอไม่กล้าที่จะพูดก่อนจะออกมาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวซึ่งเธอบอกว่าเคารพการตัดสินใจและอวยพรด้วยว่าเธอเข้าใจและเคารพการตัดสินใจนะในการกระทำของไพรวัลย์พร้อมขอให้น้องมีความสุขและได้เปิดคาเฟ่ตามความฝันและไม่สนกระแสวิจารณ์ใดๆหากกระแสเบาลงคงจะกลับไปทำนาซึ่งทำเอาหลายๆคนตะลึงหลังทราบความฝันของเขาคนนี้ค่ะนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นกำลังใจให้กันและกันยังไงก็คงต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปค่ะ